กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกร เป็นการพยากรณ์รายเดือน ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อเบนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ ไว้แอดไลน์ไว้โทรมาหาเบยิปซีคลายใจนะคะ พยากรณ์ดูดวงกันแบบ private แบบตัวต่อตัวค่ะ สำหรับหินของประจำตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรได้แก่การเน็ต เป็นหินสีแดงค่ะ ก้อนที่สองนะคะ ได้แก่ราพิสลาซูรี เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ วันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ทาโร่ของท่านอาจารย์ชัญญานะคะ มานำเสนอ ส่วนหินเนี่ยก็ใช้ทั้งสิ้นนะคะ สิบ ก้อน ในหีบใบนี้มีหินทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อนค่ะ ได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ชื่อร้านสโตนบริเวอร์ นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะนะคะ แล้วก็ไพ่เนี่ยใช้ไพ่ชุด ชุดนี้นะคะ The Key Life and Soul เป็นของท่านอาจารย์ชัญญาค่ะ มีความแม่นยำชัดเจนมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับคำพยากรณ์กันเลยนะคะ เอาละค่ะ ทุกๆท่านทุกคนทั่วโลกนะคะ เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจกันได้แล้วค่ะนะคะ อ่า เดี๋ยวไปสับไพ่ก่อน ไพ่สวยนะคะ ไพ่ของอาจารย์ชัญญานี่มีความแม่นยำ มีความขลังนะคะ มีความสวยงามด้วย วันนี้ก็ใช้อามิทิสนะคะ ในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษค่ะ ทุกๆท่านค่ะ เข้ามาในรายการของเบตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูต้องไหว้ครูนะคะ เรานำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบหินนะคะจำนวน สิบ ก้อนนะคะ สิบ ก้อนเลยนะคะ เรามารับชมกันว่าเอ๊ะท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยในเดือนมกราเอ่อประทานโทษในเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านเป็นอย่างไรนะคะ หินสวยๆทุกก้อนเลยค่ะท่านผู้ชมนะ โอ้โห มี carnelian อุ้ยมี unakite มี carnelian ถึงสามก้อนเลย ท่านที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความฉลาดไหวพริบดี แล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ เอาละหินก้อนแรกเราเรียกว่า Dalmatian Jasper Dalmatian Jasper ก็บอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ มีโอกาสทำงาน มีโอกาสปฏิบัติงาน มีโอกาสได้ทำสิ่งต่างๆเนี่ยมากมายหลายอย่างนะพร้อมๆกันด้วย เพราะท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะเรามาดูไพ่บอกว่าอะไร ในไพ่บอกว่าตัวท่านก็มีโอกาสได้รับความรักจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับความรักจากบุคคลทุกวงการนะฮะ ในเดือนกันยายนนี้ ตัวท่านก็มีโอกาสแบ่งปันเรื่องดี เรื่องราวดีๆ แบ่งปันเรื่องราวของความรักไปยังบุคคลทุกๆวงการค่ะ โห ไพ่สวยงามมากนะคะ ไพ่สวยสดใส ก็บ่งบอกให้ทราบแล้วว่าตัวท่านเองเป็นไงคะ ดวงดีอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาเนี่ย หินก้อนที่สองเราเรียกว่า Blue Golden Stone Blue Golden Stone บอกให้ทราบว่าการเงินการทองของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การเงินไม่ขาดมือนะ Blue Golden Stone นะฮะ เอาละดูไพ่นะ แนะนำว่าอะไร ในไพ่นะคะบอกว่าให้ท่านมีในเรื่องของการดูดูในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ หรืออาจจะมองหาอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ ไปดูกองทุนที่ตามธนาคารได้จัดเตรียมไว้ให้ หรืออาจจะไปดูในเรื่องของสลากออมสิน หรือไปดูในเรื่องของการลงทุนอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นการต่อยอดให้การเงินของท่านเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้มากขึ้นในเดือนกันยายนนี้ต่อมาเป็น amethyst amethyst ก้อนนี้สวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมดูนะคะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ amethyst เนี่ยบอกว่าในเดือนนี้ตัวท่านเองเป็นที่ เป็นที่รักใคร่นะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจ เป็นที่เอ่อต้องตาต้องใจ แล้วก็มีโอกาสได้รับความการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลโดยเฉพาะคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนที่ทำงานนะฮะ และก็บุคคลชั้นแนวหน้า มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือมีการไปอบรมอะไรสักอย่างหนึ่งในเดือนนี้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านที่เกิดราศีมังกร แล้วก็ได้ผลตอบรับดี มันมีการแบบมีการให้ความรู้กันนะคะ มีการเรียนรู้ มีการอบรมศึกษาเรียนรู้นะคะ โอ้โห ไพ่สวยมากเลยค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ตัวท่านเองก็มี เอ่อ ได้รับโอกาสนะคะ เป็นบุคคลสำคัญค่ะ เป็นบุคคลสำคัญเลยแหละนะ เป็นบุคคลสำคัญในครอบครัว เป็นบุคคลสำคัญในที่องค์กรในที่ทำงานนะคะ ได้เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยไปยังทุกคนทุกวงการในวงการเลย แล้วในเดือนและในเดือนกันยายนนี้ไพ่ตอบมาเลยนะคะว่าท่านเนี่ยดวงมีไปไหนมาไหนมีแต่คนรักใคร่มีความเมตตาปราณีท่านนะคะ มีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง และไพ่ใบนี้บอกให้ทราบเลยนะคะว่าการเดินทางของท่านเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีและไม่มีศัตรู โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวค่ะต่อมาเฮมาไทเฮมาไทก้อนนี้นะคะบอกให้ทราบว่าที่อยู่อาศัยของท่านน่ะดีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะหินบอกเลยว่า บ้านใดนะที่โต๊ะหิ้งพระมีฝุ่นเยอะนะต้องทำความปัดกวาดให้เรียบร้อยถูให้เรียบร้อยนะคะนะแล้วก็องค์พระองค์เจ้าห้ามมีฝุ่นเพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วทำไมคะทำให้เงินทองเนี่ยขาดมือนะคะเงินทองติดขัดค่ะ นี่ไพ่บอกเลยนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้ตัวท่านเองมีหน้าที่ต้องดูแลนะคะผู้ใหญ่ในครอบครัวของท่านเช่นคุณพ่อนะคะคุณพ่ออาจจะมีสุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยแข็งแรงดังนั้นนะคะดูแลสุขภาพของคุณพ่อให้ดีดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในครอบครัวของท่านเนี่ยให้ดีค่ะนะคะเอาละค่ะต่อมาเรามาดูต่อนะคะ อันนี้เป็นทรายทองทรายทองบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรมีในเรื่องของโครงการเยอะแยะมากมายที่ต้องการลงมือทำหินบอกเลยว่าอย่าช้าค่ะให้รีบลงมือทำทันทีนะถึงแม้ว่าเรามีความรู้ดีอยู่แล้วหรือเรากำลังไป เอาตัวเราเองไปเข้าใกล้ชิดกับโคชชิ่งครูรู้หรือผู้ที่เขามีความรู้ในเรื่องที่เราต้องการทราบแต่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วในขณะที่เราเรียนรู้นั้นเราต้องเริ่มลงมือและปฏิบัติไปพร้อมกันเลยทีเดียวค่ะเราไม่ต้องไปรอเรียนจนจบเนี่ยหลักสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรีบลงมือทำไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ อันนี้นะคะ ไพ่บอกเลยว่า ให้ท่านเนี่ยอย่าวิตกกังวลใจอย่ากลัวอย่าไม่อย่าห้ามไม่กล้าจะต้องมีความมั่นอกมั่นใจนะคะไม่ต้องกลัวค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการทำลงไปนั้นเนี่ยเรา สมมุติว่าบางท่านเนี่ยมีความรู้แล้วล่ะแต่คราวนี้ไม่กล้าลงมือทำนะแล้วก็กล้ากลัวเห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยต้องพยายามลงมือทำทันทีไม่ต้องรอให้เรียนรู้จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวรอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอดีไม่ได้ทำเงินพอดีค่ะ <laughs> นะคะเราต้องรีบลงมือทำในสิ่งที่เรารักเราชอบทันทีค่ะนะคะเอาละนี่โอ้โหซิทรีนซิทรีนเนี่ยเป็นหินบ่งบอกถึงในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะคะบังเอิญเขาอยู่ในตำแหน่งของอริดังนั้นท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีและเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวท่านเองนะคะมีโอกาสที่ได้ The show must go on โชว์ความสามารถโชว์ความพิเศษของตัวเองเนี่ยให้เกิดความโดดเด่นค่ะในเดือนนี้ท่านต้องทำความโดดเด่นให้กับตัวเองนะคะอย่ากลัวค่ะนะโชว์ฝีไม้ลายมือออกมาเลยให้มีชื่อเสียงเรื่องรือระบือไกลไปเลยค่ะนะคะอย่ากลัวใดๆทั้งสิ้นค่ะนะ นี่ไงเห็นไหมคะตัวท่านเนี่ยต้องมีอะไรที่ในเรื่องของความคิดใหม่ๆคอยศึกษาคอยค้นคว้าคอยพัฒนาเรื่องราวเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะคะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเอาตัวเองเนี่ยออกไปสังสรรค์นำตัวเองเนี่ยไปพบกับบุคคลหลายๆบุคคลหลายๆฝ่ายนะคะในตลอดในช่วงเดือนกันยายนนี้ออกมาจาก comfort zone นั้นค่ะต่อมานะคะเรามาดูการเอ่อ carnelian โอ้โห carnelian ก้อนนี้สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม carnelian บอกว่าสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองนะในเดือนกันยายนนี้มีโอกาสได้คู่และสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในเดือนกันยายนนี้ความรักของท่านก็มีความกระชุ่มกระชวยมีความสดใสซาบซ่านะคะในเรื่องของความรักค่ะเป็นจังหวะที่ดีและเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวท่านเองได้มีโอกาสได้ดูแลความรักได้มีการสร้างความบรรยากาศดีๆนะคะในความรักในคู่ครองของท่านนะเห็นไหมคะนี่นะมีโอกาสพาครอบครัวไปสังสรรค์ไปท่องเที่ยวไปชมสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะคะเห็นไหมได้มีโอกาสได้รับประทานอาหารด้วยกันได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ใช้ชีวิตเนี่ยร่วมกันได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันนะคะกับครอบครัวนะอุ้ยเลิศมากต่อมามี carnelian ก้อนต่อมานะคะ carnelian ก้อนนี้บอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรนะในเดือนนี้ท่านต้องพยายามปฏิบัติธรรมตามศาสนาและมีโอกาสนะนั่งสมาธิเพราะว่าการเราที่เรานั่งสมาธิเนี่ย สามารถทำให้ตัวเราสามารถควบคุมเรื่องราวควบคุมอารมณ์ของเราได้และสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะมีไอเดียอะไรดีๆออกมาได้นะคะแล้วเราสามารถเรียบเรียงค่ะ ลำดับขั้นตอนของสิ่งต่างๆที่อยู่ในสมองของเราเนี้ยดำเนินการออกมาได้อย่างชัดเจนเป็นลำดับลำดับขั้นขั้นตอนต่างๆได้แบบสบายๆค่ะการนั่งสมาธิมีความสำคัญมากๆนะคะท่านผู้ชมเอาละเดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่าไพ่บอกว่าอะไร ในเดือนกันยายนนี้ท่านที่เกิดราศีมังกรต้องไม่วิตกกังวลใจนะคะเห็นไหมก็สอดคล้องกันกับ carnelian คือต้องพยายามนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเปิดบทเพลงเบาๆฟังเห็นไหมคะทำจิตใจให้เบิกบานค่ะนะต่อมาเป็นยูนาไคยูนาไคเป็นเทพีแห่งโชคลาภค่ะบอกให้ทราบเลยว่าในเดือนกันยายนนี้ท่านที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสมีเกณฑ์การเดินทางไปเหนือร่องใต้นะและสำหรับท่านที่กำลังจะสอบกอพอในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้หิน ยูนาไคบอกเลยว่าตัวท่านมีโอกาสสูงที่สอบผ่านนะ เอ เห็นไหมคะนี่เลยค่ะตัวท่านเนี่ยนะคะมีเป้าหมายมีโกลชัดเจนไม่ว่าตอนนี้นะสถานการณ์ของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะแต่อยู่ที่ในเรื่องของความคิดไอเดียของเราค่ะที่เรามีเป้าหมายมีความชัดเจนอะไรเราต้องการอะไรนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้อง รีบเร่งพัฒนานะคะ ลงมือทำนะคะ อย่างมีระเบียบอย่างมีวินัยเอาจริงเอาจังนะคะ และก็มุ่งไปสู่โกลเป้าหมายที่คิดเอาไว้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ท่านที่เกิดราศีมังกรเห็นไหมคะ มันอยู่ที่ไอเดียนะคะ มันอยู่ที่ไอเดียเราจริงๆ การที่เราจะได้สิ่งที่เป็นเป้าหมายดังรูปเนี่ย อยู่ที่ไอเดียอยู่ที่ความคิดของเรานะคะ ต่อมาเป็น carnelian carnelian ก้อนนี้บอกให้ทราบเลยนะคะว่าธุรกิจการงานหน้าที่การงานของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ดวงของท่านเองเนี่ยไม่มีศัตรูศัตรู แล้วก็ศัตรูทางธุรกิจเนี่ยก็ไม่มี มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เอานำตัวเองเนี่ยไปใกล้ชิดผู้ใหญ่ไปเลยค่ะ ท่านที่เกิดราศีมังกร เห็นไหมคะ การที่นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดผู้ใหญ่ ตัวท่านก็สามารถได้อะไรดีๆ ได้ความคิดใหม่ๆ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ท่านสน- สงสัยเรื่องราวอะไรสิ่งใด ท่านก็สามารถสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ได้เบยิปซีคลายใจได้ดำเนินรายการจนจบแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกร และเบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมาย ที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกต้องการให้ได้ทราบให้ได้รับชมให้ได้ให้ได้รับฟังกันนะคะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ